เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรให้ดูไทม์ไลน์ด้วยประเทศไทยประชาชนไม่ได้เน็ตหมด เขาเช็คได้ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังเหมือนที่บอกว่าที่คุณเซนทำทุกอย่างอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราไปปราบสแกมเมอร์ขอโทษเพิ่งปราบเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วที่คุณเซนทำทุกอย่างอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราไปปราบสแกมเมอร์ขอโทษเพิ่งปราบเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว
ท่านนายกเน้นย้ำเลยนะเรื่องของการจัดการพวกเสาสัญญาณอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ อันนี้ที่ประชุมเกิดขึ้นที่ จังหวัดสระแก้วนะครับอำเภออรัญญประเทศท่านนายกพร้อมด้วยทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่คุณเซนทำทุกอย่างอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราไปปราบสแกมเมอร์ขอโทษเพิ่งปราบเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว
ก็จะปราบปราม call center แบบไม่จบไม่เลิก และจะรับคนไทยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนจากฝั่งปอยเปตกลับประเทศค่ะ
ค่ะเราก็พูดกันอยู่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ไม่จบไม่เลิกนะคะ ต้องทำอย่างจริงจัง แล้วก็ตอนนี้ได้รับ feedback ที่ดีมาจากหลายประเทศ ในเรื่องของความร่วมมือด้วย แล้วก็ในเรื่องของตัวอย่างของการจัดการด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราสามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างเต็มปากว่าประเทศไทยจัดการอย่างจริงจังประเทศไทยจัดการอย่างจริงจัง
ที่คุณเซนทำทุกอย่างอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราไปปราบสแกมเมอร์ขอโทษเพิ่งปราบเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรให้ดูไทม์ไลน์ด้วยประเทศไทยประชาชนไม่ได้เน็ตหมด เขาเช็คได้